ผลสอบสวนล่าสุดพบอดีตทหารสหรัฐฝักใฝ่กลุ่ม IS ลงมือเพียงลำพัง ขณะสังหารผู้เคราะห์ร้าย 14 รายบาดเจ็บอีกหลายสิบคน ด้วยการขับรถกระบะตะลุยใส่ฝูงชนในนิวออร์ลีน ความคืบหน้าการสอบสวนเหตุสะเทือนขวัญรับปีใหม่ที่เมืองนิวออร์ลีนรัฐลุยเซียนา ซึ่งทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วว่า คือนายชามซุดดินจับบา เป็นอดีตทหารผ่านศึกวัย 42 ปี จากที่คาดในตอนแรกว่าน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดที่อยู่ระหว่างการหลบหนี แต่ล่าสุด คริสโตเฟอร์ ราเอีย รองผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนกลางหรือ FBI แถลงว่า คนร้ายลงมือโดยลำพังในการสังหารเหยื่อ 14 ศพ ด้วยการขับรถกระบะที่เช่ามา พุ่งชนผู้คนในย่านเฟรนช์ควอเตอร์ ย่านท่องเที่ยวชื่อดังของนิวออร์ลีน ช่วงเช้ามืดวันที่ 1 มกราคม 2568 ซึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 30 คน ก่อนถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุจากการยิงต่อสู้กับตำรวจ ส่วนยอดผู้เสียชีวิต 15 รายตามที่แถลงเมื่อวานนี้เป็นเหยื่อ 14 รายกับตัวนายจับบาอีก 1 ราย หลักฐานใหม่ที่เจ้าหน้าที่เปิดเผยในการแถลงล่าสุดยืนยันว่านายจับบาซึ่งเป็นพลเมืองที่เกิดและโตในสหรัฐก่อเหตุโจมตีโดยได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มก่อการร้าย IS ก่อนลงมือเขาติดธง IS ไว้ที่เสาด้านหลังรถและโพสต์คลิปวิดีโอหลายคลิปบนสื่อสังคมออนไลน์พร้อมประกาศความภักดีต่อ IS มีคลิปหนึ่งเจ้าตัวอธิบายว่าเดิมมีแผนสังหารครอบครัวกับเพื่อนก่อนแต่เกรงว่าจะไม่เป็นข่าวพาดหัวพอให้โฟกัสไปที่สงครามระหว่างผู้ศรัทธากับไม่ศรัทธาและนอกจากขับรถด้วยความเร็วสูงพุ่งชนดะเพื่อสังหารคนให้ได้มากที่สุดแล้วเขายังวางลูกระเบิดมือ2ลูกไว้ที่ตู้แช่เครื่องดื่มบนถนนในย่านที่ก่อเหตุระเบิดเหล่านั้นใช้งานได้จริงและมีอุปกรณ์จุดระเบิดระยะไกลแต่เจ้าหน้าที่จุดระเบิดได้อย่างปลอดภัยทันเวลา จับบาเคยเป็นทหารในกองทัพบก 13 ปีในฐานะผู้เชี่ยวชาญไอทีช่วงปี 2550 ถึง 2558 ก่อนสังกัดกองกำลังสำรองกองทัพบกต่อจนถึงปี 2563 ประเด็นสอบสวนที่เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญอันดับแรกเวลานี้คือจับบาหันไปมีแนวคิดสุดโต่งนี้ได้อย่างไร